สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอ้ออยู่กับรถไทรทันตอนเดียวนะคะ เป็นโฉมของปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ Gen หก แล้วนะคะ รถใหม่ไทรทันคันนี้ก็คือเปลี่ยนใหม่หมดทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์แบบใหม่นะคะ ช่วงล่างใหม่นะคะ หรือว่าจะเป็นตัวดีไซน์ทั้งภายนอกภายใน คืออันนี้คือใหม่หมดทุกอย่างเลย เดี๋ยวอ้อพามาดูค่ะว่ารถคันนี้มันมีอะไรใหม่ ๆ มาบ้างนะคะ เริ่มจากอันแรกเลยนะคะ ที่ลูกค้าเห็นเนี่ยจะเป็นกระจังหน้ารังผึ้งนะคะ แบบใหญ่แบบใหญ่มาก แล้วก็มาในส่วนนี้ที่แบบว่าเซลล์ชอบแถมแบบตัวโลโก้ตอนนี้เราไม่ต้องแล้ว เพราะว่ามันมีมาให้เลยแบบนี้นะคะ ไฟหน้านะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเสริมพวกอุปกรณ์ไฟตัดหมอกนะคะ ตรงนี้เราสามารถใส่เสริมเพิ่มเข้าไปได้นะคะ ส่วนล้อก็จะเป็นล้อกระทะนะคะ ที่เดิมๆ รถคันนี้เนี่ยเรามารีวิวนะคะ เป็นรถเดิมๆนะคะ ให้ดูก่อนเดี๋ยวสักพักหนึ่งอะค่ะ ก็จะมีแต่งแบบแนวออฟโรดนะคะ เดี๋ยวลูกค้าก็จะไม่ได้เห็นคลิปแบบนี้นะคะ ที่เป็นรถเดิมๆนี่มันเป็นยังไง เพราะฉะนั้นรีบดูกันก่อนเลยค่ะ ก็ล้อแม็ก เอ้ยไม่ใช่ล้อแม็ก อันนี้เป็นล้อกระทะขอบ สิบหก นะคะ แล้วก็มาดูด้านข้าง ด้านข้างตัวนี้นะคะ ก็จะมีกันศาสตร์ กันศาสตร์นี้คือเราติดแต่งมาให้ดูนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวกาบข้างนะคะ ก็จะดูสวยงามนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้างนะคะเอ่ออ้อแจ้งแล้วหรือยังนะ เครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่องยนต์คลีนดีเซลนะคะ หรือเรียกว่า power อะไรนะ Hyper Power ค่ะเรียกสลับกันนิดนึงตัว Hyper Power นะคะ เป็นตัวเอ่อถ้าด้านหน้าเนี่ยช่วงด้านหน้าจะเป็นตัวอิสระปีกนก สอง ชั้นนะคะ พร้อมเหล็กกันโคลงแล้วก็ตัวโช้คอัพนะคะ ก็ด้านหลังก็จะเป็นแบบแหนบแผ่นซ้อนนะ เครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้าค่ะ เป็นเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ค่ะ มาดูภายในนะคะ ตัวนี้ก็จะมีเบาะนะคะ เป็นเบาะเอ่อเป็นเบาะ พี วี ซี เกรดพรีเมียมนะคะ ตัวนี้ที่เราเห็นกัน แล้วก็ตัวนี้จะมีแอร์แบ็กคู่หน้า แล้วก็จะมีแอร์แบ็กใต้ใต้หัวเข่าของคนขับนะคะ ช่องอุปกรณ์นะคะ ที่สามารถเก็บของได้นะ มีให้มา สอง ช่อง เดี๋ยวอ้อพาไปดูด้านนู้นด้วย แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะคะที่ยึดขึ้นมานะคะ ก็แบบเพราะว่ามันจะสูงนิดนึงเนาะ เราก็สามารถยึดตัวนี้ขึ้นมาได้นะคะนะแล้วก็ใครลูกค้าที่ถามถามนะคะะเดี๋ยวให้ดูแผงตรงนี้ก่อนนะคะ แผงก็เป็นแบบดีไซน์ใหม่ ตัวนี้ก็เป็นลายแคปรานะคะ ดูสวยงาม ในตัวกระบะท้ายเนี่ยค่ะ ที่เขาบอกว่ามันจะเพิ่มความกว้างมากขึ้นนะคะ จากตัวเดิม กว้างเพิ่มขึ้นมานะคะ แล้วก็ส่วนความยาวเพิ่มใหม่ แล้วก็มีตัวนี้ด้วยค่ะ เป็นตัวห่วงนะคะ เวลาที่บรรทุกของก็รู้สึกว่าจะใส่ของเพิ่มได้มากขึ้นนะคะ ใส่ของได้มากขึ้น แล้วก็มีตัวห่วงนี้ด้วยนี่ แล้วก็ตัวข้อฝาถังน้ำมันนะคะ อันนี้เราใส่เพิ่มเข้าไปนะคะ เป็นออปชั่นเสริมนะ ฝาถังน้ำมันก็จะใหญ่มากขึ้นมากๆเลยค่ะ แล้วก็มาที่ตัวแหนบด้านล่างนะคะ เป็นช่วงล่างใหม่ที่มันเป็นตัวเหล็กที่มันแข็งแรงทนทาน แต่มีน้ำหนักเบานะคะ เบามากมากกว่าเดิมเนาะ แล้วก็มาดูที่ไฟท้ายค่ะ ไฟท้ายก็แบบเห็นชัดนะคะ ใหญ่โตนะก็ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูภายในกันค่ะ ดูภายในนะคะ ลูกค้าเห็นตัวนี้อ่ากุญแจตัวใหม่นะคะเขาเป็นแบบนี้แล้วนะนี่นี่นี่ไม่ใช่เป็นแบบอันเดิมๆนะคะ ก็จะเป็นกุญแจไททันนะคะ เป็นรีโมทสามารถพับเก็บได้นะคะ ก็สามารถพับเก็บได้ตรงนี้เลย เดี๋ยวเราไขนะคะ ที่แผงประตูนะคะเอาให้ดูก่อนก็กระจกก็สามารถปรับไฟฟ้าได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้มันจะตั้งล็อกอัตโนมัติได้ด้วยนะคะ มีคือเดี๋ยวอ้อจะบอกในคลิปนะคะ อีกทีหนึ่งว่าระบบความปลอดภัยอ่ะเขามีอะไรเพิ่มขึ้นบ้างนะคะ ตอนนี้มันมีหลายอย่างมากๆเลย เดี๋ยวอ้อจะทำคลิปแล้วก็พูดเสริมเข้าไปนะคะ ตอนนี้เรามาดูที่ในส่วนของภายในนะคะ ของตัวรถพวงมาลัยเป็นแบบสามก้านดูแบบสปอร์ตนะคะพวงมาลัยเนี่ยก็จะมีการปรับฟังก์ชันก็คือจะเป็นการเพิ่มเสียงลดเสียงหรือว่าเลือกเอ่อตัว
ก็ตัวสวยงาม
เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เลือกเพลงนะคะ เลื่อนไปหน้าจอนะคะ สิบ นิ้วนี่เลย เป็นตัวรองรับ Apple CarPlay แล้วก็เป็น Android Auto นะคะ มาแล้วนะคะ มีนี่เข็มทิศให้ด้วยนะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธก็ได้ด้วยเหมือนกัน แล้วก็มาที่ตัวนี้ค่ะ แอร์นี่แบบสวยงามแบบใหญ่โตนะคะ แล้วใครที่ถามว่ารถ โฟร์ wheel มี diff lock ไหม รถคันนี้มี diff lock นะคะ แล้วก็มีสาย ยู เอส บี ที่สามารถเสียบได้ทั้ง Type C แล้วก็ตัว ยู เอส บี ตัวปกติทั่วไปอะนะคะ แล้วก็นี่เลยเกียร์ธรรมดาของเรานะคะ ราคารถคันนี้ราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะ เป็นสี่เออไม่ใช่เป็นตอนเดียว โฟร์ wheel นะคะ แล้วก็นี่เกียร์เขานะคะเนี่ยเดี๋ยวเผื่อใครไม่รู้นะอ้อบอกก่อนอ่ะเอาเหยียบเบรกนะ เวลาเราใส่เกียร์ปกติอะรถไททันนะคะ จะต้องแบบเหมือนแบบโยกไปข้างหน้านิดนึงนะคะ แล้วก็ใส่ขึ้นไปเป็นเกียร์ถอยหลัง แต่รถคันนี้นะคะ ต้องใส่ตัวนี้นะคะ ต้องดึงขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ใส่เหมือนเดินหน้าไปนะคะ มันก็จะเป็นเกียร์ถอยหลังนะคะ นี่เขาแค่โยกตรงนี้นะคะอ่าขับง่ายค่ะ แล้วก็จะมีตัวขับเคลื่อนสองล้อ หรือว่าขับสี่ ซี แอล นะคะ สามารถเลือกขับสอง เลือกขับสี่ได้นะคะ ตัวนี้ก็คือดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามันเราไม่จำเป็นที่จะต้องมาเลือกเป็นขับสี่ full time นะคะ ก็ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะเต็มนะ
ก็ตอนนี้อ้อจัดโปร
ไม่รู้เขามีอะไรมาให้บ้างอะแต่ให้หมดอะให้หมดทุกอย่างเลย ก็ถ้าลูกค้าสนใจยังไงทักหาอ้อได้นะคะ แล้วก็เรามาติดตามกันนะคะ ไว้เดี๋ยวคลิปหน้าอ้อจะมารีวิวรถรุ่นอื่นๆที่เขาทยอยเปิดตัวอ้อก็จะมารีวิวให้ให้ลูกค้าได้ดูกันนะคะ เดี๋ยวลืมอันไหนไปบ้างเนี่ย เดี๋ยวอ้อจะใส่ข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปให้ในคลิปอีกทีหนึ่งนะคะ วันนี้อ้อขอขอบคุณมากๆค่ะ ยังไงฝากเป็นกำลังใจแล้วกดติดตามอ้อด้วยนะคะ
มีถุงลมคู่หน้าถุงลมบริเวณหัวเข่าด้านคนขับนะคะ ระบบป้องกันล้อล็อกขณะเบรก ระบบกระจายแรงน้ำมันเบรก ระบบเสริมแรงเบรก ระบบควบคุมเสถียรการทรงตัว ระบบควบคุมการลื่นไถล ระบบช่วยออกตัวทางลาดชันนะคะ แล้วก็มีอีกหลายระบบมากมายเลยค่ะ ที่ยังพูดยังไงก็พูดไม่จบวันนี้อ้อต้องรีบทำคลิปนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกเป็นเครื่อง สองจุดสี่ cc นะคะ สี่สูบแถวเรียงดีเซลคอมมอนเรล เทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์นะคะ ข้างหน้าจะเป็นแบบอิสระปีกนก สอง ชั้น พร้อมคอยล์สปริงและโช้คอัพพร้อมเหล็กกันโคลง ด้านหลังเป็นแบบแหนบแผ่นซ้อนนะคะ สี่ ล้อ มี diff lock ด้วยนะคะ ลูกค้าที่สนใจทักสอบถามอ้อเพิ่มเติมได้ค่ะ